หลวงพ่อครับ ช่วยชีวิตผมด้วยเถอะขอรับ
ทำใจเถอะโยม โยมเหลือเวลาไม่มากแล้ว
ทำไมต้องเป็นผมด้วย ผมด้วย
เรื่องแค่นี้พูดซะน่ากลัวเชียว มีปัญหาผมร่วงผมคันผมแตกปลายใช้ Head and Shoulder